พระเอกก็ตัดหญ้าค่ะทุกคน ยายเจิมทำความสะอาดบ้าน พระเอกมาตัดหญ้ามื้อนี้ บ่ให้ยายเจิมตัด แกตัดเอง ค่อยๆตัดไปแล้วก็พักไป บรรยากาศวันนี้เหรอคะ บรรยากาศวันนี้ก็มีแดด ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ นี่ถนนก็ ทำแล้วแล้ว กวาดเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็ว่า ใบไม้มันก็ร่วงลงมาคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วง มันก็มีใบไม้ร่วงเต็มถนนเลยค่ะ ถนนใหม่ วันนี้ยายจื้มยังไม่ได้เดินเลย ทำความสะอาดบ้านแล้วก็มาเดินใน ถ่าย วิวให้ทุกคนดู ให้ค่ะไปเบิ่งฟืนนำกันเลย อันนี้ค่ะฟืน ตัดไว้หลายปีแล้วค่ะ 3-4 ปี 4 ปีละก่อนยายเจิมผ่าตัด พระเอกเราก็มาตัดรอบๆหมองนี้ นี่ค่ะ ฟืน ทุกคนเบิ่งอันนี้เด้อค่ะ อันนี้ล่ะที่ว่ายายเจิมเว้า พระเอกพาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราป่วย ผ่าฟืนก็บ่ได้ เบิ่งก่อนที่ว่าเราสิรถอันไหน รถฉุกเฉินอัมบูแลนซ์มารับอะนะ นี่ล่ะผ่ายังบ่แล้วเลยเนี่ยค่ะ คาเกเรอยู่นี่หลายเดือนแล้วเด้เนาะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่อย่างเงี้ยฟืนแกทำไม่ได้ ทำบ่ได้ก็เลยเอาไว้จั่งซี้ ยามนั้นค่อยเก็บค่อยเมี้ยนติถ้าเฮ็ดได้เนาะค่ะ ถ้าหิมะมาน่ะ ถ้าหิมะมาก็จะต้องเก็บต้องคุม มันก็สิมืดอยู่ด้วยนะคะ เดินแบบแล้วนะคะ หมวกก็สวยเห็นไหมคะเนี่ย หมวกน้องแบม น้องแบมซื้อให้นะคะ บ่ได้ถ่ายไอ้ใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายใกล้จับให้ทุกคนเบิ่งนำค่ะ นี่ค่ะฟืนเขาจะผ่าอย่างนี้ แล้วก็ไปใส่เตาค่ะ เตาทำเชื้อเพลิงนะคะ ทำเชื้อเพลิงให้ไอ้ยังก่อนไอ้อุ่นในบ้านห่อนในบ้านแล้วก็ทำเป็นน้ำร้อนได้ค่ะ เดี๋ยวที่พาทุกคนไปย่างแบบแม่น้ำน้องค่ะ ย่างแบบฟืนก่อนเมื่อนี้ถ่ายแบบอย่างเดียวนะคะ ไปพาทุกคนไปทำดอกไม้น้ำค่ะไปทำสวนดอกไม้ด้วยนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน มาจับฟืนด้วยกันกับยายเจิ้มค่ะ ถ่ายแบบด้วยใช่ไหมคะ เฮ้ยขากไหลนอกมือนี่ นั่งแบบนะคะวันนี้นั่งแบบฟืน เบิ่งคลิปยายเจิมกับสนุกขนาดไปยังสี่ละค่ะมีทุกรูปแบบ ไทยไก่ยังสี่ก็งามดีเนาะค่ะทุกคน เบ้ยยายเจิม ย่องเจ้าของพุ่นเด้ค่ะ เนาะย่องแล้วเนาะ มันงามบ่งามก็ว่างามบ่โลด แม่นบ่ค่ะ <laughs> งามไม่งามสวยไม่สวยก็พูดไปเลยนะคะว่าสวยแม่นบ่ค่ะ อุ้ยเหลี่ยมตา พาทุกคนไปเบิ่งฟืนก่อนค่ะ ฟ้าสิได้ไปแม่น้ำ นี่ค่ะฟืนฟังนี่ค่ะ พระเอกก็พาบ่ได้อีกแล้ว ก็ว่าสิขายเบิดเขาคือบ่มาเอาเบิดผู้นี่ ยังได้สิมาเอาเบิดล่ะเนี่ย เจ้าไม่มาเอาเจ้านั่นเอาไปฟังนั่นแล้ว แล้วอีกเจ้านึงมาเอาอันนี้ เพราะว่าพระเอกไม่สบาย ตัดฟืนผ่าฟืนไม่ได้แล้ว ต้องขายหมดเลย มากันธรรมชาติกับมาเบิ่งคลิปได้เจอมีละค่ะ สนามด้ากว้างใหญ่ปันว่าอีหยังเกาะ ปันว่า park นะเขาเอิ้น park มันบ่ park ก็คือไอ้สวนสาธารณะแม่ค่ะทุกคน สวนสาธารณะของสเตฟาน ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ เฮ้ย ว่าสวนสาธารณะ สาธารณะใหญ่ นี่ก็เต็มเลย ตะวัน มาทุกคนมาเบิงทะเลสาบสวยงาม แม่น้ำต้นไม้ ดูทีไรก็สวยเหมือนเดิม ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาว หน้าหิมะตก ก็เป็นอีกแบบ จักหน่อยแม่น้ำมันไหน สวยๆสีอันฟ้า ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ให้ทุกคนดูอีก ขาวโพลน มหัศจรรย์เนาะค่ะทุกคนโลก เดียวใบเดียวกัน แต่ อากาศก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งไกลๆก็มาเบิ่งอันนี้ก่อนค่ะทุกคน ไม่เอียงนะตั้งจอคออยู่เนี่ย ตั้งจอคอคืออะไร ตั้งจอคอก็มาดูกันเลยค่ะ งามงามเนาะ เห็ดผึ่ง ขาลายหัวส้มนี่แม่ เจ้าคืองามคืออ่อนอ่อแข็งแป้งแมงอยู่เนี่ย งามคักงามแน่ อุ้ยเนาะผู้ใดเพิ่นมักกินนี่เนาะ ถึงแล้วค่ะ โอ้พระเอกเอาเรือขึ้นแล้ว หมดฤดูกาลแล้วค่ะ ต้องเก็บ จัดหมดเลย น้ำใส ใสค่ะทุกคน เบิ่งดูงามบ่ค่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ ใสบ่ใสค่ะ ใสจริงลิงอยู่ค่ะ น้ำใสเจียวนะคะใสจริงลิง <laughs> ภาษายายเจิมภาษาอีสานบ้านยายเจิมนี่ตอละจังหวัดหรือว่าต่อละอำเภอมันก็พูดไม่เหมือนกันนะคะ เศร้านาย่ำใดก็ได้เว้าย่ำนั้นเศร้านานี่ บ่ได้เศร้านาเลยปีนี้ นก อะไรก็เห็นนกทุกทีแหละ ดูสิ ช่างมันสวยงามจริง บรรยากาศเนี่ย มื้อนี้สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งซาวน่านำค่ะ เปิดประตูไว้แล้วพร้อมเรียบร้อย เข้ามานี้ใช่ไหมคะ เข้ามานี้ก็จะเป็นเตาค่ะ เตาที่จะเอาไอ้ก่อฟืนก่อไฟขึ้นไปถึงนี่ หมองหันก็จะเป็นหมองนั่งอันเซานา อันนี้ก็อุปกรณ์เบ็ด อันนี้นะคะ เห็นบ่นี่เวลาก่อไฟมันก็จะควนขึ้นไปเทิงพุ่น ก้อนหินนี่ก็พอก่อไฟแล้วมันก็จะร้อนค่ะร้อนแล้วเขาก็จะเอาน้ำสาด ตรงนี้ก็จะใส่ฟืน ฟืนก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะฟืนอย่างนี้ใช่ไหมฟืนแล้วก็ยัดเข้าไปนี่นะคะ ยัดแล้วก็ปิดจังซี่ล่ะนี่มันก็จะฮ้อนค่ะ ฮ้อนมากเลยค่ะ ซาวน่านะ เหมือนแบบเหมือนอยู่ไฟเห็นไหม จักสมัยนี้เพิ่นก็สิฮู้บ่อยู่ไฟแม่นบ่ทุกคนเพราะว่าเขาไม่อยู่ไฟแล้วสมัยนี้หมดยุคอยู่ไฟแม่นบ่ค่ะ แต่ซาวน่าเขาฮู้อยู่ ไปยายเจิมสิพาทุกคนไปย่างแบบจักหน่อยก่อนพุ่น <laughs> มื้อนี้เป็นนางแบบอย่างเดียวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน ดอกไม้สวยบ่ค่ะข้างหลัง ไอ้สิพาทุกคนมาทำสวนดอกไม้คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าพาทุกคนไปเบิ่งไอ้ ฟืนแล้ว เบิ่งวิวบรรยากาศไอ้สวนผักแล้วน่ะ สวนผักก็คืออันสวนสาธารณะสเตฟานแล้ว พาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำ ก็เลยจะมานั่งล่าคลิปตรงนี้ค่ะไม่ได้ล่าดอกค่ะก็จะทำแต่ต่อไปเลยแต่บอกแบบว่า ไอ้ถ้าทำคลิปไอ้อันเดียวมันจะยาวไปนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตยายเจ้ามันช้า ก็จะบอกทุกคนว่าอินเทอร์เน็ตมันช้ามาลงคลิปเกิน10 นาทีมันก็จะใช้เวลา5 หรือ 6 ชั่วโมงยายเจิมก็จะใส่แค่10 นาทีแล้วก็ตัดคลิปไปเป็น2คลิปไปเลยค่ะ จังสี่ดีกว่าค่ะยายเจิมมันก็จะเป็นผลดีกับยายเจิมเพราะว่าไม่ต้องรอนานแล้วก็เป็นผลดีของทุกคนไม่ต้อง ไอ้ดูโฆษณานานเพราะว่าทุกคนไม่ค่อยดูจบหรอกยายเจิมรู้ต้องกดข้ามแน่น่าเบื่อเพิ่นสิว่าแม่นบอกค่ะ ยายเจิม เอาค่ะไปเฮ็ดงานต่อกันก็จะต่อคลิปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปไอ้หนึ่งอันพาไปเบิ่งฟืนเบิ่งแม่น้ำที่สวยแล้วก็เบิ่งนางแบบ คลิปนี้ก็มาเบิ่งนางแบบทำสวนเหมือนเดิมแหละค่ะ เห็นไหมคะนางแบบ นางแบบก็ใส่หมวกสวย แล้วก็ผมสลวย ผมสลวยสลวยนี่แหละค่ะ แล้วก็ยิ้มพูดกับทุกคน แม่นบอกค่ะ เรื่องท้องฟ้าสวยงามนะคะเนาะ มันก็จะเป็นแจ้งๆอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันแสงแดดส่องตายายเจิ้มยายเจิ้มก็ไม่ได้ใส่แว่นตา